คันนี้หนูๆเอ้ยหล่อบาดตาบาดใจจริงๆเลย สภาพก็ขาวกริบกริบเลยนะครับคันนี้สะอาดทรงดี ชุดแต่งรถยอดนิยมเลย Nissan Cefiro A สามสิบเอ็ด body ดีระดับตำนานไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับ แม่คันนี้ขาวสะอาดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นราคาแล้วจะรู้สึกเลยว่าต้องมีการแย่งชิงกันแน่นอน คันนี้เจ้าของผมเพิ่งไปเจอโพสต์มาหมาดๆเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับ แล้วก็เห็นแล้วก็ทนไม่ได้ต้องมาลงทันที เพราะว่าราคาเขาหวานเจี๊ยบมากเลย location นี่น่าจะอยู่แถวแถวโซนนี่แหละครับ ฝั่งชลบุรีตะวันออกนะ เพราะเขาบอกว่าคันนี้เนี่ย เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก เทอร์โบก็ อาร์ บี ยี่สิบหก แรงสุดๆนะครับ คันนี้เขาว่าของจริง อัดมาแล้วขอนแก่นระยองบนทางด่วน สองร้อยสี่สิบ บวกบวกยังไม่สุด ไอ้ยะ เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ คือจะบอกว่าทำได้ขนาดนี้นะ รถมันเนี่ยไม่ใช่เครื่องแรงอย่างเดียวนะครับ ช่วงล่างมันต้องได้นะ ล้อมันต้องดี ยางมันต้องหนึบนะครับ ไม่ใช่สักแต่ลงเครื่องแล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ย คือถ้าทุกอย่างมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ย คุณตายง่ายๆเลยนะ นี่เรียกว่ากล้าคุยกันขนาดนี้ แล้วราคาเนี่ย ไอ้ที่โชว์มาเนี่ย มันต้องมีแย่งกันแน่นอน กล้าพูดเลย สภาพก็งาม ชุดแต่งก็ครบนะฮะ เราดูรูปกันสักแป๊บ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ บอกได้เลย ต้องมีคนสนใจถึงขั้นแย่งชิงกันแน่นอนคันนี้ ไปชมราคากันเลยไหมครับ กำลังดี ลุ้นกันเลยนะ วับ เท่าไหร่อะ ทายได้เท่าไหร่ ในใจคิดว่าเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวให้เห็น คันนี้ Nissan Cefiro A สามสิบเอ็ด ขายแลกเทิร์นได้หมดทุกรูปแบบราคานะครับ แทนแทนแทนแฟบ แปดหมื่นห้าพัน บาท พระเจ้าช่วยจอร์ดด้วย แปดหมื่นห้าพัน บาท งามพอไหมล่ะสภาพนี้ขาวฝากระโปรงแดงเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก พร้อมเทอร์โบล้อทอง ชุดแต่งครบทั้งคันกริปกริปนะ รถสภาพนี้นะ รถใหม่ป้ายแดงยังดี ยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ สนใจรีบไปเลยนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างไปนัดเจอเจ้าของเขาเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยถ้าสายซิ่งคันนี้ยังไงก็คุ้มเปิดมาราคานี้ แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำแน่นอน